สวัสดีค่ะทีมงานเกม9หยินนะคะ วันนี้นะคะทีมงานก็อยู่กับโปรโมชั่นในเซิร์ฟเวอร์ที่ 4 นะแพ็กเกจโปรโมชั่นแรกนะคะจะเป็นแพ็กเกจ VIP นะคะที่ผู้เล่นเติมตั้งแต่วันที่ 8 นะคะถึง 15 พฤศจิกายนนะคะเพียงผู้เล่นเติม VIP เข้าไปนะคะในราคา 300 บาทในช่วงระยะเวลากิจกรรมนะคะก็รับทันทีเลยนะคะว่าไอเทมสุดพิเศษนะคะที่จะช่วยให้ผู้เล่นได้อัพตัวละครอย่างก้าวกระโดดนะคะเพราะว่าภายในนั้นนะคะจะมีในส่วนของ ทาดา VIP นะคะแล้วก็จะมีพวกค่าฝึกฝนก็เป็นบัวหิมะเทียนซานยาเปลี่ยนเอ็นภาษานะคะทำให้เราเนี่ยอัพปานได้ไวยิ่งขึ้นนะคะป้ายท้าดวลในการลงดันนะคะแล้วก็แน่นอนว่ารวมไปถึงน้ำทิพย์ขี่พายุด้วยนะคะที่ผู้จะช่วยให้ผู้เล่นนะคะวิ่งเร็วขึ้นนะคะโดยที่ ถึงแม้ว่าเราไม่มีวิชาตัวเบาก็สามารถวิ่งเร็วขึ้นได้นะคะตำราฝึก 4 วันนะคะเร่งปานสำนักหลักสำนักย่อยนะคะแล้วก็จะเริ่มใช้หลังจากนับเวลานะคะและแน่นอนว่าวันนี้นะคะทีมงานมาอยู่กับการรีวิวแฟชั่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นที่ได้รับนะคะ ในส่วนของแพ็กเกจนี้นะคะก็คือจะได้นกหวีดม้าเงาเพลิงนะคะ30 วัน ตัวม้านะคะมีความเร็ว 10.5 นะคะแล้วก็จะนับถอยหลังหลังใช้แล้วก็ชุดจื่อเซียวแต่ต้องบอกก่อนว่าแฟชั่นของแพ็กเกจนี้จะไม่มีไอเทมส่วนหมวกนะคะจะได้เป็นรับเป็นชุดอย่างเดียวแล้วส่วนศีรษะเนี่ยก็จะเป็น ตามตัวละครที่ผู้เล่นเลือกไว้นะคะนอกจากชุดจื่อเซียวแล้วนะคะที่ได้เป็นแฟชั่นถาวรนะคะก็จะยังสุ่มรับชุดสารพัดสัตว์นะคะนั่นก็คือชุดเสือชุดแพนด้าหรือว่าชุดกระต่ายนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันละกันนะคะ โอเค ในเกมที่เห็นตอนนี้นะคะก็คือชุดจื่อเซียวที่ผู้เล่นจะได้รับถาวรนะคะเป็นชุดสีม่วงทั้งของตัวละครชายและตัวละครหญิงเลยนะคะแล้วก็ม้าตัวแดงๆตัวนี้นะคะนั่นก็คือม้าเงาเพลิงนั่นเองชื่อนี้หรือเปล่าวะ <laughs> เริ่มไม่มั่นใจนะคะ โอเคชื่อนี้นะคะเป็นม้าตัวสีแดงๆนะคะมีผมตั้งๆหน่อยนะคะ ผมโมฮอค <laughs> ใช่ป่ะ โอเคอันนี้จะเป็นชุดที่จะได้รับถาวรนะคะส่วนชุดสารพัดสัตว์อื่นๆนะคะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแบบกันดูว่าแต่ละตัวจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดกระตุยนะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าแฟชั่นเซตนี้นะคะไม่รวมส่วนหัวนะคะเพราะฉะนั้นจะได้แค่เสื้อเนาะ ทีมงานก็จะใส่แค่เสื้อละกัน อ่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดผู้ชายนะคะมองเห็นชัดไหม ถ้าเกิดว่าไม่ชัดเดี๋ยวจะลงมานะคะ จะได้เห็นชัดๆระหว่างตัวละครชายตัวละครหญิงนะคะ โอเคต่อไปนะคะชุดแพนด้า แพนด้า นี่ชุดแพนด้า ทาดา <laughs> น่ารักจัง เพราะแบบว่าพอใส่เป็นแบบชุดคู่อย่างนี้แล้วดูน่ารักเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ ชุดเสือนะคะ ชุดเสือ ทะดือ <laughs> ชุดตัวละครชายน่ารักเนาะ <laughs> ชอบจังเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ผู้เล่นจะได้รับสุ่มนะคะ อันนี้ไม่สามารถเลือกได้นะคะ นั่นก็คือชุดกระต่าย ชุดแพนด้า แล้วก็ชุดเสือนะคะ ซึ่งตัวชุดเนี่ยจะมีระยะเวลา 30 วันเท่านั้นนะคะ ให้ใส่น่ารักน่ารักในยุทธภพได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะว่าโปรโมชั่นของเรานะคะ จะต้องเติม VIP 300 ภายในวันที่ 8 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะว่าม้าเงาเพลิงเนี่ยก็ช่วยนะคะ ช่วยในการเคลื่อนที่ได้อย่างดีเลยทีเดียว ทาดา ม้าเงาเพลิง วิ่งเร็วมากนะ อย่างน้อยก็คือ ก็แบบเวลาวิ่งแบบไปทำ quest อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไวใช่ไหมล่ะ โหดูดิ พยศซะหน่อย พยศ ไง แต่ถ้าเกิดว่าแบบวิ่งทำ quest ในเมืองอะไรอย่างนี้ เราก็จะมีในส่วนของน้ำทิพย์ขี่พายุให้บริการนะคะ รับรองว่า ไม่มีอุปสรรคในการเคลื่อนที่อย่างแน่นอนนะคะ โอเค วันนี้ทีมงานก็ลาไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าชุดจะเป็นที่ถูกใจใครหลายๆคนนะคะ แต่ว่า ถ้าเลือกไม่ได้อย่างเงี้ย ใครอยากได้ชุดไหนก็แล้วแต่ดวงค่ะ แล้วแต่ดวง ชุดกระตุยน่ารัก ชุดกระตุยน่ารัก ชอบหาง ดูหาง ไปดู <laughs> ขอแป๊บนึงก่อนปิดคลิปนะ เราไปดูหางผู้ชายกันดีกว่า อยากเห็นว่าผู้ชายมันจะมีหางเป็นแบบไหน ต้องเป็นคนแบบไหนวะไปดูหางเขา อยู่ไหนวะตัวละครชาย อ๋อ นู่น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  โอ้นี่ขี่ม้ามาไกลเหมือนกันนะเนี่ย มีหางเปล่า อ๋อ มีหางเหมือนกันนะคะ <laughs> ชุดตัวผู้ชายน่ารัก โอเคค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมเก็บโปรโมชั่นนี้ไว้ในอ้อมใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีนะคะ